เชื่อหรือไม่ครับว่าทุกวันนี้พี่น้องชาวไทยเกือบทั้งประเทศ ใช้ภาษาอังกฤษกันเกินวันละ 100 คำแล้วครับ <laughs> ไม่เชื่อมาดูคลิปนี้กันต่อครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
แน่นอนนะครับ ผมยืนยันนอนยันกระโดดยันหรือให้คุณยันเลยนะครับว่าภาษาอังกฤษทุกวันนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องชาวไทยเกือบทั้งประเทศหรือเกินครึ่งของประเทศรวมถึงคุณด้วย ใช้กันวันละเป็นร้อยคำอย่างแน่นอนนั่นแน่อย่าเพิ่งปิดใจ อย่าเพิ่งปิดนะฮะคลิปนี้ดูกันสักนิดดูกันสักหน่อยครับดังนั้นวิธีแรกที่ผมจะโน้มน้าวให้คนที่เขาไม่เอาภาษาอังกฤษ ไม่เรียนภาษาอังกฤษ คิดว่าภาษาอังกฤษมันยาก มันไม่สนุก และมันก็ไม่ได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าที่จริงแล้ว ภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาของเราและเราใช้มันทุกๆวันอ่ะไม่เชื่อเหรอครับนี่เรามาลองดูบนโต๊ะของผมก่อนครับหนึ่งเลยนะครับก็มีหนูค่ะ หนูเข้าบ้าน จะบ้าเหรอยะ หนูนี่ไงคะ และเป็นหนูไร้สายด้วยไม่ใช่หนูธรรมดา คุณเรียกว่าหนู หรือคุณเรียกว่า mouse ครับ นี่คุณจะเรียกว่าเมาส์หรือจะเป็น mouse ก็แล้วแต่ แต่ไม่มีชาวไทยคนไหนเรียกว่าหนูไร้สาย หรือไม่มีใครเรียกนะครับ อุปกรณ์บังคับนั่นเองครับ <laughs> เท่านี้จะเล่นเกมครับ มีคนที่ไหนครับใช้แท่งหรรษาอุ้ยหญิงสาวบางคน เก้งกวางชนีบางท่านก็ตื่นเต้นขึ้นมาเลยนะครับ ผมไม่ได้หมายถึงแท่งหรรษาอย่างนั้นครับ ผมหมายถึงจอยสติ๊กจะเล่นเกมก็ต้องจอยสติ๊กสิครับ หรือจะมีเมาส์ไหม หรือจะใช้แป้นพิมพ์แป้นพิมพ์ ก็คีย์บอร์ดสิครับผมเนี่ยนะครับ และที่อยู่บนโต๊ะของผมตอนนี้ก็คือคณิตกรวางตัก โน้ตบุ๊กหรือที่จริงแล้วฝรั่งจะเรียกแล็ปท็อปนะฮะเพราะถ้าคอมพิวเตอร์วางตักใหญ่ๆก็เรียกแล็ปท็อปเลยเพราะ lap ก็คือตักนั่นเองเนี่ยนะครับ แล้วก็แน่นอนเนี่ยนะครับ คณิตกรวางตักของผมก็มีการละเล่นการละเล่นเกมไหมคะ แล้วเกมของเราก็เล่นในเครือข่ายนานาชาติฮะ อินเทอร์เน็ตสิจ๊ะ <laughs> วันนี้ผมจะขึ้นชั้น 7 ผมจะขึ้นเครื่องชักรอกไฟฟ้า เป็นอะไรพ่อลิฟต์พูดไม่เป็น วันนี้รถผมเสีย ผมเลยต้องเรียกรถรับจ้างส่วนบุคคลสาธารณะ คืออะไรวะ ก็แท็กซี่ไง so วันนี้เนี่ยนะครับก็เลยอยากจะบอกว่าเราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ สิ่งแรกเลยก็คือ เราจะต้องเรียนศัพท์หรือต้องรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษ หลายคนอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ครับ อยากมีทักษะพูดฟังอ่านเขียน ก่อนจะมีทักษะพูดฟังอ่านเขียนก็ต้องมีอะไรคะ คิดดีๆ คิดดีๆ ก็ต้องมีความรู้ไง ก่อนจะมี skills ก็คือทักษะก็ต้องมีความรู้ และความรู้ชุดแรกที่เราจะต้องมีก็คือ เราจะต้องรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นพันๆคำครับ โห เป็นพันคำเลยนะคะ ใจเย็นๆ ทุกวันนี้ก็รู้จักศัพท์อยู่เกินพันคำแล้ว เชื่อหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาโน้มน้าวเลยนะครับว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษสิ่งแรกเลยคือ ต้องเปิดใจยอมรับก่อนนะครับว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่เราใช้ทุกวัน เป็นภาษาพ่อภาษาแม่ของเรา เป็นภาษาที่เราใช้อยู่ได้จริงนะครับ และเราก็รู้เยอะด้วย อย่างเช่น น้องจ๋าเดี๋ยวนี้พี่จะไปสำนักงาน แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นพี่จะไปธนาคาร หลังจากไปธนาคารพี่จะกลับบ้าน คำหนึ่งที่มันอาจจะรู้สึกติดติดตังหงิดตังหงิดติดใจก็อาจจะเป็นคำว่าอะไรสำนักงานไหมสำนักงานแหมลุงเขาก็แบบ Gen X ไปหน่อยเปล่ามันต้องออฟฟิศไหมจะกลับออฟฟิศส่วนคำว่าธนาคารเนี่ยนะครับก็ยังเป็นคำลูกครึ่ง แต่ถ้าในยุคอดีตจำได้ไหมครับส่วนมากคนก็จะพูดธนาคาร ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทย นะครับ แต่อยู่นี้ธนาคารพวกนี้เขาไม่มีชื่อเป็นภาษาไทยเป็นธนาคารนะคะ K-Bank SCB สยาม Commercial Bank TMB Thai Military Bank นี่ไง เห็นไหมล่ะครับ แบงก์ก็เป็นศัพท์ที่กำลังค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาในสังคมไทยกันมากขึ้นอ่ะถ้างั้นผมขอโทษ ผมพูดใหม่น้องจ๊ะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพี่จะไปออฟฟิศนะ แล้วหลังจากพี่ไปออฟฟิศเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปแบงก์หลังจากไปแบงก์เนี่ยพี่จะกลับ home ดังนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้กันไปเนี่ยนะครับ ผมก็เลยมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างของคลาสมาฝากนั่นเองครับ นั่นก็คือ 10 ศัพท์ภาษาอังกฤษที่พี่น้องชาวไทยยังแปลผิดหรือใช้ผิดระดับชาติ แต่ใช้อยู่นะจ๊ะ เช่นคำที่หนึ่งครับ neighborhood ผมก็สอนแล้วสอนอีกนะครับว่า neighborhood มันแปลว่าอะไร แปลว่าเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ ก็ผิดสิคะ neighborhood แปลว่าละแวกที่อยู่ ละแวกบ้าน ถ้า neighbor ถึงจะแปลว่าเพื่อนบ้าน เห็นไหมครับ ก็ยังใช้ผิด neighbor คือเพื่อนบ้าน neighborhood คือละแวกบ้านนั่นเองครับคำที่สองครับ doubt D O U B T doubt I doubt it หรือ I doubt that she's coming แปลว่าอะไรครับ สงสัยว่าจะมา สงสัยว่ากำลังมา เอ๊ะไม่แน่ใจจะมาหรือเปล่า ผิดสิคะ I doubt it หรือ I doubt that she's coming จะแปลว่า ไม่เชื่อหรือไม่คิดว่าอย่างนั้นหรือไม่คิดว่าเธอจะมา I doubt it ก็แปลว่า I don't think so นั่นเองครับ I don't think so เอาแล้วถ้าสงสัยล่ะคะ I wonder หรือ I'm curious นั่นเองครับ 3. On the rocks ฟังดูแล้วอยู่บนโขดหิน แต่หลายคนที่เป็นนักดื่ม หรือคนที่พอจะเข้าสังคมยุคนี้ก็จะรู้ว่า on the rocks เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มใช่ไหม on the rocks คืออะไรครับ ดื่มเหล้าเพียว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  your house บ้านคุณสิคะ ไม่ใช่ค่ะ อาจจะเพียวอ่ะถูกไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ยังขาดอะไรอีกครึ่งหนึ่งครับ ก็น้ำแข็งไงคะ อ๋อ ใส่น้ำแข็งหนึ่งก้อน on the rocks ไม่ใช่ on the rock คือ on the rocks คือดื่มสุราใส่น้ำแข็งหลาย ๆ ก้อนนั่นเองครับ on the rocks อ้าวแล้วถ้าดื่มแบบเพียว ๆ ไม่ใส่น้ำแข็งเลยล่ะคะ มันก็จะมีครับ ที่จริงถ้าศัพท์สุราเลยนะเขาเรียกว่า drink it neat อย่างเช่น whiskey neat N E A T neat แปลว่าสะอาดแบบไร้ร่องรอยหรือไร้ความสกปรก 4 ครับผม sideline ผู้ตาย ดูอะไรอยู่คะอ๋อกำลังจินตนาการครับ เห็นเบอร์ครับผม เบอร์อะไรคะ <laughs> เบอร์ลอตเตอรี่ครับผม <laughs> sideline ก็ไม่ใช่หญิงสาวที่ไปนั่งอยู่ในตู้แล้วติดเบอร์นะครับ sideline ไม่ได้แปลว่า หญิงสาวบริการนะครับ หรือหญิงสาวขายบริการอะไรทั้งสิ้น prostitute คือหญิงสาวขายบริการ แต่ sideline แปลว่าอะไรครับ เส้นข้างสนาม หรือจะแปลว่าอาชีพเสริม ไม่มีเงินค่ะ ไม่มีเงินค่ะ ก็ไปหาเงินสิคะ หาเงินก็ต้องทำอาชีพ sideline ก็คือ ไม่ใช่ไปขายบริการ แต่หมายถึงอะไร ไปหาอาชีพเสริมก็เหมือนเป็น part time job ครับ ต่อไปครับ cargo อ๋อ cargo ก็คือรถไปค่ะ car คือรถ go คือไป ไม่ใช่เซแปลอีกที cargo คือคลังสินค้าค่ะ ก็ผิดอีกทีครับ cargo ก็คืออะไรครับ cargo คือสินค้าจำนวนเยอะที่มีการขนส่งบนเครื่องบิน หรือบนเรือนั่นเองครับนะฮะ a cargo plane หรือ cargo ship นั่นเองครับ แต่ถ้าทางรถไฟหรือทางรถนะฮะรถ truck หรือรถบรรทุกใหญ่ๆเขาจะเรียกว่า freight นั่นเองครับอ้าว freight แปลว่าค่าส่งไม่ใช่เหรอคะ ก็ได้ค่ะ แต่ freight คือสินค้าจำนวนเยอะที่ส่งผ่านทางรถไฟ หรือผ่านทางรถ truck หรือทั้งหมดทั้งมวลจะเรียก cargo ก็ได้จ้า ต่อไปครับ never mind ไม่เป็นไรค่ะผิดครับ never mind จะแปลว่าช่างมันเถอะ ไม่ไม่ฮะไม่ได้ปล่อยให้คุณช่างมันเถอะ หมายถึงความหมายของมันครับ never mind แปลว่าช่างมันเถอะเออช่างมันเถอะ never mind นะครับเออไม่เป็นไรหรอก แต่มันเป็นไม่เป็นไรในเชิงของแบบไม่เป็นไรแบบช่างมันเถอะ ถ้าแบบฝรั่งมาเหยียบเท้าอะครับผมเนี่ยนะฮะฝรั่งมาเหยียบเท้า ฝรั่งก็บอกว่า I'm so sorry I'm so sorry คุณก็ไม่รู้จะขานรับยังไง บางคนก็ไปขานรับ you're welcome ยินดีค่ะ เดี๋ยวมาเหยียบอีกทีหนึ่งเลยนะครับ บางคนก็ never mind ช่างมันเถอะ ซึ่งมันก็พอได้แหละครับ แต่ถ้าถามผมใช้แบบนี้ดีกว่าครับ ไม่เป็นไร no worries no worries อ๋อ เหมือน don't worry หรือเปล่าคะ don't worry แปลว่าไม่ต้องกลุ้มใจ no worries แปลว่าไม่เป็นไร แต่ถ้านะครับจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือ that's alright หรือ that's okay ก็ได้ครับ เส้นบางๆ ระหว่าง that's alright คือไม่เป็นไรกับ that's right คือถูกต้องนะคะ อยู่ที่คำว่า all นะครับดังนั้นใช้กันได้ถูกด้วยคำต่อไปครับ mansion mansion แปลว่าคฤหาสน์หรูค่ะเอาจริงสิ ไม่เชื่อไปลองดู Google สิครับ mansion เห็นไหมครับ mansion มีแต่คฤหาสน์ขึ้นมาเต็มเลยครับ แต่บ้านเราเอาแมนชั่นมาใส่ไว้ที่ตึกอพาร์ตเมนต์มันจะได้ดูมีระดับมีราคาจะได้เรียกค่าเช่าคุณได้ไง ดังนั้นแมนชั่นคือคฤหาสน์ครับอพาร์ตเมนต์หรือ flat ก็คือเป็นห้องเช่าธรรมดานั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นคอนโดมิเนียมจะต้องเป็นห้องที่เราซื้อเป็นเจ้าของนะจ๊ะ ต่อไปครับ nearly แปลว่าใกล้ๆค่ะ ไม่ใช่ค่ะ nearly แปลว่าเกือบนั่นเองครับ nearly แปลว่าเกือบ แต่ถ้าใกล้ๆคือ near near หรือ close to แปลว่าใกล้ๆ แต่ถ้า nearly ก็เหมือนกับคำว่าอะไร almost นั่นเองครับ almost กับ nearly ก็จะแปลว่าเกือบ มีคนเถียงกันครับ nearly มันก็เหมือนใกล้ไหมคะ ก็เอางี้แล้วกันค่ะ I nearly died แปลว่าอะไร ระหว่างกอฉันเกือบตาย กับขอฉันใกล้ตาย รู้คำตอบแล้วใช่ไหม ก็เกือบตายสิครับ I nearly died เห็นไหมล่ะครับ ดังนั้นใช้กันให้ถูกด้วยนะครับ hang out ไปออกไปดื่มไปเที่ยวปาร์ตี้ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมจะ hang out กับน้องวินกับน้องวิลลูกชายสุดที่น่ารักของผม จะบ้าเหรอจ๊ะ hang out ไม่ได้แปลว่าจะต้องออกไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปดื่มนะครับ แต่ hang out แปลว่าใช้เวลาว่างก็สอนมาหลายรอบแล้ว hang out แปลว่าใช้เวลาว่างจะอยู่บ้านกับลูก หรือจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนได้หมดครับ แต่ถ้าจะออกไปเที่ยวจริงๆ ใช้ go out ดีกว่า I went out last night หรือ I'm going out tonight นั่นเองครับ แต่ I'm going to hang out with my sons at home tonight นั่นเองครับ ไม่ได้ไปเที่ยวปาร์ตี้ แล้วก็ไม่มีเบียร์ไม่มีเหล้านะครับ Funny ก็แปลว่าอะไรครับ สนุกค่ะ สนุกค่ะ ไม่ใช่ครับ funny แปลว่าตลก fun คือสนุก เข้าใจไหมครับ ดังนั้นไปนั่งรถไฟเหาะแล้วก็บอก โอ้โหมันตลกมากแล้วครับมันขำมากแล้วครับมันขำยังไงวะ มันไปนั่งรถไฟเหาะนะ ดังนั้น fun คือสนุก funny ก็คือตลกนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเนี่ยนะครับ ผมเล็กๆ น้อยๆ แค่น้ำจิ้มนั่นเองนะครับของภาษาอังกฤษที่เราจะสอนคุณ หรือภาษาอังกฤษที่คุณจะต้องรู้นั่นเองเนี่ยนะครับ เริ่มต้นจากศัพท์นั่นเองครับ ดังนั้นอยากพูดภาษาอังกฤษได้ ผมอยากจะสรุปตรงนี้เลยนะครับว่าคนที่เป็น starter หรือคนที่เป็น beginner หรือคนที่ยังไม่กล้าหรือยังไม่รู้หรือยังไม่มีทักษะในการพูดภาษาอังกฤษเยอะชั่วโมงบินน้อย สิ่งแรกที่ต้องเริ่มก็คือศัพท์สองครับ เราก็จะต้องเริ่มขยายขอบเขตศัพท์ของเราไปที่ศัพท์อื่น ๆ และปัญหาคือบางครั้งศัพท์ที่มันเหมือนจะรู้แต่ก็รู้ผิด แต่ก็ยังแปลไม่ถูกดังนั้น เราก็จะต้องมารู้ศัพท์ภาษาอังกฤษกันมากขึ้น แปลกันให้ถูกมากขึ้น และขยาย scope ศัพท์ภาษาอังกฤษกันมากขึ้น และอย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจเข้ามาเรียนกับคอร์สของเราได้นะครับ 999 บาท 10 ครั้ง โอ้โห ครั้งละ 99 บาท ถูกแสนถูก เรียนกันใน Facebook แล้วก็เรียนกันใน Zoom ด้วยนั่นเองครับ วันนี้ผมลากันไปก่อนนะครับ ผมขออนุญาตไปดูฉากทัศน์ สไลด์ครับ สไลด์นะครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.